ที่สิ้นสุดแห่งกายคือสิ้นลมหายใจ ที่สิ้นสุดแห่งใจคือความไม่มีตัวเราของเรา คนเราอยู่กับธาตุสี่ เพราะไม่เห็นธาตุรู้จึงเป็นทุกข์ รู้อย่างเดียวไม่ต้องฝึกไม่ต้องทุกข์ พวกเรามันก็ทุกข์เพราะธาตุสี่อยู่ทุกวันนี้หายใจเข้างับแง่ๆอยู่นี่ก็เอาธาตุเข้าเอาธาตุเข้า จังน้อยก็โลกไปกินน้ำจังน้อยก็ไปเอาน้ำออก มื้อเช้าขันสวยเนี่ยก็จะแม่นเพิ่นพานานดีบกระดิ่งกริงแค่นอพะว่าจะเอาธาตุดินเข้าไป ผู้เดียวเขาไปอังกันอยู่ห้องส้วมผลบนจะเอาออกบาดนี่ มันยากน้ำธาตุสี่อันนี้ ถ้าเห็นธาตุตัวรู้ตัวรู้ตัวรู้นั้นมันจะไม่ทุกข์หลวงปู่ท่านบอก ไฟภายในไม่อยู่ภายในไฟภายนอกไม่อยู่ภายนอกดับไป ท่านใช้ภาษา ง่ายๆจิตใจของคนเราเหมือนกับน้ำละวะ น้ำมันชอบไหลลงที่ต่ำถ้าคนสลาดเราพูดเป็นภาษาลาวสอเสือสระอะหอหีบลอลิงสระอาดอเด็กถ้าคนสลาดเราว่า กั้นน้ำไว้มันก็จะไหลขึ้นที่สูง เขียนไว้อย่างดี เมื่อใดพรหมวิหารของเรายังไม่ครบสี่ เมื่อนั้นเราก็ยังเป็นทุกข์อยู่เพราะวางมันลงไม่ได้ พับหนังสือที่เขียนไว้แล้วท่านก็นอน นอนโกนทาขาสบายหกวันก็หกคืนครึ่งน้ำหยดเดียวไม่ถามกิน เอาก็มากินเจ็บปวดหันปวดปวดเหนียงเสย นี่เราบอกไปเลยว่ามันสิห่วงไปคือหมาไหม เวลาจะสิ้นใจ วันที่หก คืนวันที่หกนี่หลวงปู่ลืมตา ตั้งแต่ตีสองที่ลูกหลานตื่นขึ้นมานั่งสมาธิหลวงปู่ก็ลืมตาแล้ว นานๆก็กระพริบตาลูกหลานไปหากระพริบตา ทั้งวันเลยลืมตาเย็นมาจึงหลับ ห้าทุ่ม ห้าสิบสองนาทีทำหูงิบขึ้นบาทเดียว หมดลมหายใจ ไม่ได้ลำบากฝนก็ตกอ้าลงมา นั่นคือคนฝึกจิตนี่ตายมันก็ตายแสบๆตายคักๆบ่ได้ทุกข์ได้ยากนำยัง ฝึกไปตั้งแต่ลมหายใจนี่แหละ เวลาท่านทั้งหลายนอนคืนนี้ หลังจากฟังเทศน์ทำวัดสวดมนต์แล้วไปนอน อย่าสุนอนถิ่มซื่อๆนอนดูลมหายใจมันเข้ามันออกหายใจเป็นอยู่ตัวนอนก็ได้